พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
เพราะฉะนั้นขอสรุปใจความให้โยมฟังว่า ธรรมะเป็นเป็นธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นการสร้าง แก้ปัญหา ไม่มีการสร้างปัญหาเหมือนที่โยมทำกันเดือดร้อน ตลอดรายการเพราะฉะนั้นธรรมะต้องสร้าง ต้องสรร ต้องหาให้แก่ตัวเอง และต้องฝึกฝนอบรมด้วยการเจริญพระกรรมฐาน ไม่ใช่อย่างอื่นไม่ใช่ธรรมกายไม่ใช่สัมมาละหังไม่ใช่พุทโธ แต่เรามีสติทุกลมหายใจเข้าออก บอกให้ทราบหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้ รู้โดยมีสตินับลมหายใจ พองหนอ ยุบหนอไอ้มีสติดีมันก็คล่องแคล่ว ทำอะไรก็ว่องไว ขาดสติสัมปชัญญะมันก็ไม่คล่องแคล่วว่องไวไม่ได้ มันขัดข้องทางเทคนิค มันกำหนดไม่ได้ ลมหายใจก็ยังกำหนดไม่ได้ พองหนอยุบหนอก็ทำไม่ได้ ไหนเลยว่าท่านจะทำอย่างอื่นได้ ลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันต้องเสมอต้นเสมอปลาย มีสติสัมปชัญญะทุกประการ นี่ตัวธรรมะ ไม่ใช่ธรรมะอยู่ที่วัดนี้ ธรรมะอยู่ในหนังสือ แล้วก็ไปอ่านแล้วท่านมีธรรมะไม่ใช่เป็นคนรู้ธรรมะ รู้ธรรมะแต่แก้ไขไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรเรียกว่ารู้มาก รู้จริงจึงหายากไอ้รู้มากหาง่าย คนรู้มากแยะธรรมะพูดเถียงกันรู้บาลีด้วย รู้ที่มาด้วย แต่ไม่มีธรรมะ รู้อย่างนี้เรียกว่ารู้มาก รู้จริงต้องทำให้มันได้ ถ้ารู้ไม่จริงทำไม่ได้แล้วจะแก้ไขประการได้ รู้จริงต้องทำรู้จำต้องท่อง ออกมาในรูปแบบนี้ รู้แจ้งเห็นจริงต้องกำหนดจิตให้แจ้งถึงใจ มีสติสัมปชัญญะนี่ถึงตัวกรรมฐาน ไม่ใช่ภาวนาไปสวรรค์นิพพานที่โยมต้องการกัน ที่โยมต้องการนั่นมันไม่ใช่ปฏิบัติธรรมะ มันเป็นการรู้ธรรมะไปทัวร์เพื่อหาความรู้ แต่ตัวปฏิบัติไม่ได้ จึงกลายเป็นคนรู้รู้ไม่จริง รู้มากไปเท่านั้นไปเถียงกันในสังคม
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง